มาชิล่ามีแบบให้ดูปะคะไม่เอาก็ชิล่าแบบนี้เดี๋ยวมันพังอีกแบบของน้ำบัวให้แล้วแหละมั้งนี่เซ็ตของผู้หญิงนม,มีอะไรอ,ะอ่ะเดินไปสิลูก งนี้น,น่เป็นรถอะไรพวกนี้เต็มหมดเลยอันี่ของลูกมีแล้วลูกไม่ต้องเอาหรอกครับฮะการเอาไว้ปางครับอันนี้เอาจนี้เอไมรัเอาจริงไหมจริงทำไมต้องเอาตัวแรกอะ มาดูตัวนี้อ้โองใหญ่ไหนี่จะเอาจริงเหรอลูกทำอะไรได้บ้างอะเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้เมันไม่มีชีวิตเอาจริงหรอไมปจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์ไปลูกป้าไม่มีที่ให้แล้วทำไมไม่มีที่วะไม่ต้องเงี้ย